เมืองทองอยู่ในเต็ด Go Go ยูไนเต็ด
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเมืองทองทีวีนะครับเราจะพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเรามากันที่สนาม iMobile Stadium เป็นฟุตบอลกลางสัปดาห์เมื่อวันพุธที่ 27 เมษายนที่ผ่านมานะครับเป็นฟุตบอลไทยลีกนัดที่ 8 ซึ่งสโมสรกิเลนผยองของเราต้องออกมาเยือนทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถือว่าทั้งคู่เจอกันเร็วมากๆเลยนะครับเพียงแค่สัปดาห์ที่ 8 เท่านั้นก็ต้องลงสนามฟุตบอลคู่บิ๊กแมตช์กันแล้วล่ะครับนี่คือภาพบรรยากาศเมื่อขุนพลกิเลนผยองของเราเดินทางเข้าสู่สนาม iMobile Stadium นะครับแม่ก็ได้กระแสตอบรับจากแฟนคลับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแบบอบอุ่นเลยล่ะครับ แฟนคลับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีตะโกนเรียกชื่อนักเตะกิเลนผยองของเราอย่างน่ารักแล้วก็อบอุ่นมากๆครับเมื่อสักครู่เป็นกัปตันโก้ดัสกรทองเหลานะครับ พี่นิวธิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับแม่ได้ยินเสียงเรียกจากบรรดาแฟนคลับ ชาวจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งก็เป็นภาพบรรยากาศที่น่าประทับใจมากๆครับ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าขุนพลกิเลนผยองของเราบางตำแหน่งบางคนนะครับเป็นนักเตะทีมชาติไทยนะครับพวกเขาอาจจะชื่นชอบเวลาที่เห็นขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยอยู่ในทีวีนะครับโอกาสที่จะสัมผัสแบบใกล้ชิดแบบนี้ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับก็ต้องรอเวลาที่สโมสรแต่ละสโมสรที่มีนักเตะทีมชาติมาเยือนพวกเขาก็จะได้ ต้อนรับหรือได้เห็นภาพบรรยากาศของนักเตะที่เขาชื่นชอบแบบติดขอบสนามแบบนี้นั่นเองครับ แหมพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับ ก็ได้กระแสตอบรับดีเช่นกันอดิศักดิ์ไกรสอนก็ถือว่าเป็นการกลับมาเยือนบ้านเกิดอีกครั้งหนึ่งรวมไปถึงสโมสรเก่าด้วยนะครับ เคยย้ายมาเล่นให้กับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่ช่วงหนึ่งครับ พี่ตังสารัชอยู่เย็นนะครับแหม แฟนคลับกรี๊ดสนั่นเลยทีเดียวรวมไปถึงพี่เจชนาธิปสงกระสินด้วยนะครับไม่ว่าจะไปที่ไหนเนี่ยเขาเป็นขวัญใจมหาชน <laughs> อย่างแท้จริงเลยล่ะครับรวมไปถึงคนนี้นะครับกระแสมาแรงมากๆช่วงหลังๆที่สตองโดครับ นาโอเกียวยามะนะครับสลัดจากอาการบาดเจ็บกลับมาลงสนามได้อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เกม พบกับศรีสะเกษ FC เจ้าตัวมงทำประตูได้แต่ว่าหางคิ้วทางด้านขวาแตกนะครับต้องเย็บไปหลายเข็มด้วยกันหลังจากนั้นเมืองทองทีวีของเราจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปดูภาพบรรยากาศของกองเชียร์กิเลนผยองของเรากันบ้างนะครับเป็นฟุตบอลกลางสัปดาห์นะครับแต่ตามมากันอย่างหนาแน่นเลยล่ะครับคุณผู้ชม ต้องมีคนโดดงานกันมาบ้างล่ะครับ <laughs> แต่ถ้าบอกว่าไม่รักกันจริงเนี่ยคงไม่มาไกลกันถึงขนาดนี้นะครับเพราะว่าต้องโดดงานลางานและค่าใช้จ่ายในการเดินทางมาต่างจังหวัดเนี่ยโอ้โหไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันรถค่ารถบางคนเหมารถตู้มาบางคนมาทริปสโมสรไหนจะค่ากินค่าน้ำมันอีกล่ะครับแหมได้ใจสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราไปเต็มๆเลยล่ะครับอ่ะหัวหน้างานของใครคนไหนที่เป็นแฟนคลับกิเลนผยองมาเห็นภาพลูกน้องที่หนีมาเชียร์เมืองทองนี่ก็อย่าโกรธนะครับเพราะว่าเขาทำในสิ่งที่เขารักนะครับ <laughs> ก็ฟุตบอลบิ๊กแมตช์เตะกลางสัปดาห์นะครับแต่ว่าคนดูเมื่อวันพุธที่ 27 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยก็ประมาณสัก 30,000 กว่าคนได้เลยทีเดียวแม่ หนาแน่นมากๆครับสโมสรกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราก็ต้องขอบคุณกองเชียร์ที่น่ารักทุกคนมากๆเลยนะครับที่เสียสละ เวลาแล้วก็มาให้กำลังใจนักเตะกิเลนผยองของเราอย่างอบอุ่นอย่างที่เห็นนี่แหละครับโอ้นี่ภาพบรรยากาศน่าประทับใจมากๆเลยละครับคุณผู้ชายเชียร์เมืองทองคุณผู้หญิงเชียร์บุรีรัมย์ยูไนเต็ด <laughs> จริงๆแล้วทั้งสองสโมสรนะครับบรรดาแฟนคลับนี่ก็เป็นเพื่อนกันเยอะเลยนะครับเวลาที่ไฟท์กันในสนามนะครับจบ 90 นาทีเราก็ยังคงเป็นเพื่อนกันอยากให้บรรยากาศเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับบรรยากาศของกองเชียร์กิเลนผยองของเราบูมกันหน้าสนามก่อนที่จะเข้าสู่สนาม iMobile Stadium เรียกความครึกครื้นกระฉับกระเฉงและฮึกเหิมสักนิดหนึ่งนะครับ สถิติมาเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไม่เคยชนะเลยนะครับเจอกันมา 20 กว่าครั้งเนี่ย แหม ไหนๆไม่เคยชนะแล้วครั้งนี้ก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับขอให้ทำเต็มที่นะครับเล่นกันสุดพลังเชื่อมั่นว่ากองเชียร์ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราก็จะรับกับผลการแข่งขันได้อยู่ดีแล้วครับ เพราะไม่งั้นพวกเขาไม่มากันถึงขนาดนี้นะครับกองเชียร์ที่น่ารักของเราเพราะว่าสถิติไม่เคยชนะบุรีรัมย์เลยแต่ว่าเขาก็ยังมีความเชื่อมั่นมี belief นะครับนี่คือเสน่ห์ของสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราครับ
เสมอเสมอ
อ่ะ
สามดอก
อ่ะ
สามแต้มครับ
อ่ะหนึ่งสองสามอยากพูดอะไรพูดเลยอ่ะ
เขาสามนะครับ จะไป
เนฟบุรีรัมย์
มีเขาที่บอก นี่ครับ
<laughs> นี่ก็อีกกลุ่มนะครับเป็นเพื่อนกันเชียร์คนละสองฝั่งนะ <laughs> แต่ก็นั่งด้วยกันได้นะครับน่ารักมากๆรวมไปถึงแฟนคลับที่มาจากโซนภาคเหนือด้วยล่ะครับ
ไกลเกิน
ครับผม ออกบ้านแต่ตี 4เหนื่อยมาก
มาไงมาไง
ขับรถมาเองครับออกมาแต่ตี 4ครับ
โอ้ แต่ใจรักจริงๆทำไมใส่สีทองครับวันนี้
โชว์ครับโชว์เสื้อสวยเสื้อสวย
อืมโอเค
โชว์ครบรอบ10 ปีนะครับวันนี้ชนะครบรอบ10 ปี
อ่าโอเคขอบคุณไหม
วันที่7 เจอเชียงรายครับ
อ้าวไปอีก
ไปครับ
โอเคเจอกันมากขอบคุณครับบ๊ายบาย
มาไกลกันจริงๆเลยนะครับเมื่อสักครู่เห็นน้องๆทั้งสองท่านบอกว่าเดี๋ยวเจอกันที่เชียงรายยูไนเต็ดนะครับก็เร็วๆนี้นะครับ7 พฤษภาคมสโมสรกิเลนผยองของเราก็จะไปเยือนเชียงรายครับนี่กลุ่มแฟนคลับพันธุ์แท้นะครับพี่ป๋องนะครับ <laughs> ในกลุ่มของพี่ป๋องมีคนบุรีรัมย์อยู่ด้วยนะครับแต่เชียร์เมืองทอง <laughs> ไม่ว่ากันละครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ไหนนะครับแต่ถ้าเกิดมีใจรักสโมสรนั้นๆก็ไม่ผิดละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเมืองทองทีวีของเราจะพาคุณผู้ชมเดินทางเข้าสู่ภายในบรรยากาศสนาม iMobile Stadium กันดีกว่านะครับ11ผู้เล่นตัวจริงของสโมสรกิเลนผยองในเกมนี้นะครับผู้รักษาประตูเป็นกวินธรรมสัจจานันท์2เซนเตอร์นะครับมาริโออันเวสยืนคู่กับนาโออากิอายาม่านะครับแบ็กซ้ายพิรพัฒน์โนชัยยาแบ็กขวาทิสตองโด มิดฟิลด์คุมเกมแดนกลางนะครับ3รายประกอบไปด้วยธนบูรณ์เกษารัตน์สารัตน์อยู่เย็นและชนาทิพย์สงกราสินส่วนแนวรุกทางฝั่งซ้ายสลับเป็นหน้าเป้าบางจังหวะนะครับเคลตันซินวาและหน้าเป้าเป็นอดิศักดิ์ไกรสอนส่วนกัปตันทีมในเกมนี้ธีรศิลป์แดงดานะครับก็เป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงจากชุดที่แล้วนะครับที่สามารถเอาชนะศรีสะเกษ FC ไปได้4-0 เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานก็ยังคงยึด 11 ผู้เล่นตัวจริงชุดเดิมไว้ก่อนนะครับเพราะว่าก็ทำผลงานได้ดีมาหลายต่อหลายเกมแล้วด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นน้องๆคนอื่นๆก็ต้องรอโอกาสกันต่อไปนะครับโปรแกรมของฟุตบอลไทยลีกและบอลถ้วยยังอีกยาวไกลครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะมีโอกาสลงสนามสลับกันบ้างละครับในโปรแกรมนัดถัดๆไปครับ สุชาวนุชนุ่มกับธีรศิลป์แดงดานะครับกัปตันทีมของทั้งสองสโมสร วันนี้กิเลนผยองของเรามาในชุดทีมเยือนครับเสื้อทองกางเกงขาวสวยงามเลยทีเดียว บุรีรัมย์ครับเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับ มาริโอหมงสกัดลูกเปิดของธีรทรบุญมาทันมาได้สารัตตวัดขึ้นหน้าครับ ธีรศิลป์ดีดบอลไปให้กับเอเคนายอดิศักดิ์ไกรสอนครับเลี้ยงจี้ แต่บอลไม่เป็นใจติดตุนเจสแล้วทะลักออกหลังไปแล้วครับ เกมรุกของบุรีรัมย์บ้างครับ ไคโอ เหมือนมีศอกนิดๆครับแม่แต่ผู้ตัดสินไม่เป่าแล้วปล่อยให้เล่นต่อนะครับโอ้ แล้ว เนี่ยฮะ ที่ซองโดครับ บอกว่าโดนศอกของไคโอนะครับเกือบเป็นจังหวะเสียประตูของสโมสรกิเลนผยองของเราเลยละครับผู้ตัดสินไม่ได้เป่าฟาวให้นะครับ <laughs> ที่ซองโดพยายามฟ้องนะครับว่าเนี่ยมีเลือดออกปากแตกเลยธีรศิลป์ครับ เคตัน แล้วสารัตอยู่เย็นพยายามจะโมงชงต่อให้กับอดิศักดิ์ไกรสอนแต่บอลมันลึกไปเข้ามือศิวรักษ์ ศิวรักษ์ออกบอลให้กับตุนเจส แล้วนี่ฮะเปิดไม่ดีครับโอ้โห เปิดไปติดอดิศักดิ์ไกรสอนโชคดีครับที่บอลมันปลิ้นออกหลังไป แม่ SCG เมืองทองแต่ของเราเกือบได้ลูกส้มหล่นครับ บุรีรัมย์ครับเติมเกมทางฝั่งขวา แต่ว่ามาริโออันเวสเอาอยู่เลยละครับในวันนี้นะครับแม่ แนวรุกของบุรีรัมย์ยังไปไม่ได้ และความขยันของเคลตันซินวาครับฉกบอลมาได้โอ้โหยังดีครับที่บอลมันเดินทางเร็วไปถึงศิวรักษ์อ้าวศิวรักษ์ออกบอลพลาดครับชนาทิพย์ไม่มีเหลี่ยมยิงต้องดึงจังหวะรอนิดหนึ่งครับ จะไหลเข้ากลางให้กับสารัชอยู่เย็นโดนบุรีรัมย์ฉกไปได้ครับ มาริโอครับแหมวันนี้เพลสเร็วแล้วก็ฉกบอลมาเล่นได้เร็วครับเคลตันครับ ไหลคืนให้กับธีรศิลป์แดงดาธีรศิลป์มองมองแล้วหยอดไปเสาไกลมีอดิศักดิ์มงชงย้อนกลับคืนมาแล้วก็เป็นเคลตันซินวาครับโอ้โหมงลงพื้นผ่านมือศิวรักษ์เทศสูงเนินเข้าไปให้ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราบุกมานำบุรีรัมย์ยูไนเต็ด1-0ครับแม่เป็นการประสานงานที่ยอดเยี่ยมมากๆในเกมนี้ สวยงามตั้งแต่การตัดบอลมาได้ของมาริโอแล้วนะครับแล้วนี่ครับธีรศิลป์แดงดา หลังๆก็เป็น playmaker นะครับเป็นหน้าต่ำวางบอลแม่นจริงๆครับให้กับอดิศักดิ์ไกรสอนแล้วอดิศักดิ์ไกรสอนครับก็ฉลาดนะครับโหม่งบอลย้อนคืนให้กับเคลตันซินวาตรงนั้นไม่มีใครประกบเคลตันเลยนะครับ ได้เร็วเลยทีเดียวนะครับฤดูกาลที่แล้วนะครับเคลตันซินวาก็เป็นคนทำประตูตีเสมอ2-2ให้กับ SCG เมืองทองแต่ของเราบุกมาแชร์แต้มจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปได้นะครับ ฤดูกาล 2016 เนี่ยทำประตูอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับเคลตันซินวาแหมผู้ตัดสินเป่าวสารัตอยู่เย็นฟาวโกซุงกินะครับ โอ้แล้วบุรีรัมย์ได้ฟาวครับผู้ตัดสินมองว่าธนบูรณ์ทำฟาว เป็นระยะอันตรายเลยนะครับเพราะบุรีรัมย์มีทีเด็ดตรงลูกตั้งเตะนี่แหละครับสุชาววางบอลไปเสาไกลแต่ว่าธนบูรณ์เกษารัตน์ก็ยังแย่งโหม่งมาได้ครับ แล้ว เล่นกันต่อละครับชนาทิพย์ให้กับสารัตวางบอลให้กับเคลตันซินวาผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงเป็นจังหวะล้ำหน้านะครับ แม่จากภาพถ่ายทอดสดจังหวะนี้ไม่ล้ำนะครับคุณผู้ชมน่าเสียดายน่าเสียโอกาสไปสำหรับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดแต่ว่าหลังจากนั้นชนาทิพย์สงกระสินครับโอ้โหโยกหลบสวยครับแล้วจ่ายทะลุช่องตัดหลังเซนเตอร์แบ็กของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดให้กับธีรศิลป์แดงดาโดนเดียวกับศิวรักษ์ชิปข้ามไปได้แต่ว่าตูนเจสยังมาทันนะครับ แม่แต่บอลยังไม่จบนะครับเคลตันซินวาขยันครับไปฉกบอลจากนฤบดินทร์ครับแล้วดีดบอลมาให้กับ AK9 อดิศักดิ์ไกรสอนครับโอ้โห วิ่งมาปาเน้นๆให้ SCG เมืองทองแต่ขึ้นนำบุรีรัมย์2-0ครับ โอ้ต้องชมการขึ้นเกมจังหวะนี้มากๆเลยนะครับสวยงามตั้งแต่ชนาทิพย์สงกระสินให้กับธีรศิลป์แดงดาและความขยันของเคลตันนะครับแย่งบอลจากนฤบดินทร์นะครับแล้วก็จ่ายให้กับอดิศักดิ์ไกรสอนโอ้ยิงทีมเก่าได้อีกครั้งหนึ่งนะครับอดิศักดิ์ไกรสอนหลังจากก่อนหน้านี้ในฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานกเจ้าตัวก็สามารถทำประตูสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้นะครับในสีเสื้อของ SCG เมืองทองแต่ของเรานะครับฟอร์มกำลังมาเลยทีเดียวนะครับ AK9 หรือ AK11 นะครับอดิศักดิ์ไกรสอนนัดที่แล้วพบกับศรีสะเกษ FC นี่กดไป2ประตูนะครับนัดนี้ก็ทำได้อีก1ประตูครับ เล่นง่ายขึ้นแล้วล่ะครับสำหรับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดตอนนี้นำ2-0 เพียงแค่นาทีที่ 16 เท่านั้นนะครับ อดิศักดิ์ไกรสอนครับไม่มีใครประกบโอ้โยกหลบบุรีรัมย์2คนครับ แม่มั่นใจสุดๆครับช่วงนี้อดิศักดิ์ไกรสอนให้กับเคลตัน แล้วตัวเองวิ่งไปรอบอลทางฝั่งซ้ายแต่เคลตันเลือกตัดในครับแล้วลองยิงไกลดู บอลมาถากเสาไปได้ลุ้นครับ ยังเป็นเกมรุกของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับธีรศิลป์ สารัตมองแล้วเคลตันโฉบครับโอ้โหแต่ผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงไปจังหวะล้ำหน้าครับแม่ ดูจากกล้องมุมนี้ยังไงก็ไม่ล้ำแล้วครับมาดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสารัตตักเนี่ยฮะเคลตันยังอยู่หลังลายแนวรับของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเลยละครับผู้ช่วยผู้ตัดสินพลาดนะครับเป็นการพลาดครั้งที่2ในการยกลายของผู้ช่วยผู้ตัดสินเลยนะครับ SCG เมืองทองแต่ของเราโชคร้ายนะครับแหมเมื่อสักครู่ถ้าหลุดไปเดี๋ยวมีโอกาสได้จบสกอร์เลยนฤบดินทร์ครับเติมเกมขึ้นมาแต่ว่าลูกเปิดของเขายังเข้ามือกวินทำสัจจานันท์แบบสบายๆแล้วครับ บุรีรัมย์เน้นเปิดจากทางด้านข้างนะครับแต่ว่าวันนี้กวินก็ยังคงดักจังหวะอ่านเกมได้ขาด โกซุงกีครับวางบอลฟุตบอลไดเรกขึ้นหน้าแต่ว่าธีรทรบุญมาทันครับกระแทกทิสตองโดก่อนที่จะเล่นบอลผู้ตัดสินก็เป่าเป็นจังหวะฟาวล์ของธีรทรบุญมาทันครับ กวินครับเปิดจังหวะฟาวล์ขึ้นมา โอ้โหธีรศิลป์โมงให้กับอดิศักดิ์ดูดบอลลงได้สวยครับไหลคืนให้กับธีรศิลป์ให้กับสารัตแล้วธีรศิลป์รับบอลอีกครั้งหนึ่งต่อบอลกันสวยครับชนาทิพย์ ยังพลิกไม่ได้ให้กับสารัตโอ้โหสารัตจ่ายตัดเข้ากลางที่สวยครับธีรศิลป์มีจังหวะแล้วล่ะครับดึงเข้าซ้ายแล้วยิง ตรงกรอบนะครับแต่ว่าเข้ามือศิวรักษ์เทศสูงเนินโอ้โหต่อบอลกันสวยเลยล่ะครับจังหวะเมื่อสักครู่ มาริโอครับ เตะขึ้นมาโอ้โหแล้วนฤบดินทร์ครับปะทะกับธีรศิลป์แดงดาผู้ตัดสินไม่เป่าฟาวล์ด้วยแล้วครับบอลมันไหลไปถึงจักรพันธ์แก้วพรหมโอ้โหผู้ตัดสินไม่เป่าฟาวล์จังหวะปะทะหนักๆของนฤบดินทร์ครับ แม่ ยังดีครับลูกยิงไกลของจักรพันธ์ไม่ตรงกรอบนะครับ ก็ไม่เจ็บมากครับลุกขึ้นมาเล่นได้สำหรับธีรศิลป์แดงดา พีรพัฒน์โนชัยยาครับวันนี้เติมเกมทางฝั่งซ้ายให้กับชนาทิพย์แล้วตัวเองวิ่งประคอง ชนาทิพย์เลือกไหลเข้ากลางให้กับอดิศักดิ์ไกรสอนโอ้โหแตะหลบบุรีรัมย์มาได้2คนแล้วเลือกยิงที่เท้าซ้ายข้างไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับบอลหลุดเสาออกไป เอกนายอธิศักดิ์ไกรสอนอีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้โหวันนี้ปั่นป่วนแนวรับบุรีรัมย์ได้ดีมากๆแต่ว่าจังหวะสุดท้ายยังถูกแย่สกัดไว้ได้นะครับแล้วไล่เพจครับเสียบอลก็เพจหนักทันที ทิสตองโดช่วยกับสารัตอยู่เย็นแหมผู้ตัดสินเป่าฟาวไปครับแหมวันนี้มาดีจริงๆครับ SCG เมืองทองแต่ของเรากัดไม่ปล่อยครับเพจหนักทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเล่นไม่ถนัดนะครับ ลูกฟรีคิก ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับธีรทรเปิดเข้ามาแล้วพีรพัฒน์โนชยาครับเร็วกว่าตักให้กับ ชนาธิปสงกระสินโอ้โหแล้วเติมขึ้นมา 3-4 คนเลยนะครับชนาธิปออกทางด้านข้างครับแล้วโยกหลบบุรีรัมย์2คนครับมาสวยงามมากๆจังหวะนี้เลือกจ่ายให้ใครชนาธิปไหลให้กับเคลตันเคลตันมีประกบ2คนครับแต่ดึงเข้าซ้ายแล้วปั่นโอ้โหปั่นไซโป้งนิดๆผ่านมือศิวรักษ์เทศสูงเนินเข้าไปบุรีรัมย์ยูไนเต็ด0 SCG เมืองทองยูไนเต็ด3นะครับไม่น่าเชื่อครับช่วงครึ่งเวลาแรกครับ โอ้โหกิเลนผยองของเราจะบุกมานำบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถึง iMobile Stadium ถึง3ลูกด้วยกันฮะ โอ้โหจังหวะนี้ก็ต้องให้เครดิตในการเล่นเกมสวนกลับโต้กลับมาได้เร็วตั้งแต่พีรพัฒน์โนชัยยานะครับ แล้วชนาธิปสงกระสินนี่ใช้ความสามารถเฉพาะตัวแหวกแนวรับของบุรีรัมย์2คนแล้วก็ไหลกับเคลตันและเคลตันเองช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่พีคด้วยนะครับช่วงที่อยู่ในสภาพร่างกายฟิตโอ้โหแล้วคิดจะเล่นแบบไหนก็สามารถทำได้แหละครับประตูที่2ของเคลตันในเกมนี้นะครับ ให้ SCG เมืองทองยูไนเต็ดนำบุรีรัมย์ห่างๆ3-0ครับ เรียกว่าแฟนคลับกิเลนผยองของเราเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนี่คุ้มค่าตั๋วเลยทีเดียวครับ ช่วงท้ายครึ่งเวลาแรกครับบุรีรัมย์พยายามจะหาประตูตีตื้นนะครับโกซุงกินะครับยิงไกลแต่ว่าก็เข้ามือกวินธรรมสัจจานันท์ครับวันนี้กวินก็ยืนตำแหน่งได้เยี่ยม ชนาธิปครับพลิกหลบมาได้แต่ว่านฤบดินทร์เพื่อนเก่าต้องเบรกความเร็วของชนาธิปไว้ก่อน แต่พอบอลอยู่กับชนาธิปนะครับบอลจะเดินขึ้นหน้าเร็วนะครับ ธีรทรบุญมาทันครับเปิดมาให้กับสุชาวนุชนุ่มเทคตัวขึ้นโมงหลุดกรอบออกไปไม่ได้ลุ้นครับ อีกครั้งหนึ่งของธีรทรนะครับแม่ ศูนย์หน้าชาวเกาหลีใต้ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโฉบโมงนะครับบอลก็ยังไม่ตรงกรอบอีกอยู่ดีละครับจบครึ่งเวลาแรกนะครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดนำบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่3-0ครับ มาดูเกมในครึ่งหลังกันต่อเลยละครับ โอ้โหมาริโอ ตัดบอลไม่ได้สวยครับแต่ว่าจังหวะนี้จ่ายให้กับชนาธิปเล่นบอลไม่ถนัดครับอ้าวมีประทะกับเวสลีย์นี่ลงมาเป็นตัวสำรองในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับ สหรัฐอยู่เย็นฉกบอลมาได้สวยครับแต่ว่าโดนดับเครื่องชนจากจักรพันธ์แก้วผมนะครับ ได้ฟาวได้ฟรีคิกนะครับ แล้วเป็นสารัตครับเปิดเข้ามายังไม่ตรงตัว แต่ว่าเพจเร็วมากๆครับ SCG เมืองทองแต่เกมนี้ครับแหมทำให้บุรีรัมย์คายบอลยากอ้าวเวสลีย์โอ้โห ไปเล่นนอกเกมใส่พีรพัฒน์โนชัยยาเจ้าตัวได้ใบเหลืองนะครับส่วนเคลตันซินวาก็ได้ฟาวจากจังหวะตัดฟาวเมื่อสักครู่ใบเหลือง2ใบครับ ชนาทิพย์ครับพยายามจะแหวกหลบ ผู้เล่นบุรีรัมย์ครับสุชาวทำฟาวนะครับได้รับใบเหลืองแล้วที่สำคัญคือตุนเจียนี่เตะบอลอัดหัวชนาทิพย์สงกระสินได้ไงล่ะครับ นี่ครับฟาวเนี่ยเหลืองแน่นอนอยู่แล้วล่ะครับแต่ว่าจังหวะนี้ น่าเกลียดครับ ชนาทิพย์ต้องเก็บอารมณ์แล้วครับเพราะว่าถูกฟาวหนักๆมาหลายต่อหลายครั้งนะครับธนบูลเกษารัตน์ครับวันนี้ยังช่วยเกมรับได้เยี่ยมยืนเป็นมิดฟิลด์ตัดเกมนะครับแบ่งเบาภาระแนวรับได้ยอดเยี่ยมมากๆครับจังหวะนี้เบียดประทะนะครับแต่ผู้ตัดสินให้เป็นจังหวะฟาวล์ของบุรีรัมย์โอ้โหเจ้าตัวยั่วเลยล่ะครับบอกว่าเป่าง่ายไปไหมเนี่ย ฟรีคิกของธีราทรบุญมาทันครับปั่นไม่ตรงกรอบละครับระยะ25หลา ชนาทิพย์สงกระสินออกบอลทางฝั่งซ้ายให้กับเคลตันซินวาครับเคลตันดึงจังหวะรอเพื่อนนิดหนึ่งมีอดิศักดิ์เติมมาโอ้โหผู้ตัดสินไม่เป่าว่าเป็นจังหวะฟาวล์นะครับ จะโฉบมาเล่นนะครับเหมือนโดนนฤบดินทร์กระแทกนิดหนึ่งนะครับมาดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งนั่นแหละครับนฤบดินทร์เอามือผลักก่อนนะครับโอ้โห SCG เมืองทองแต่ของเราโชคร้ายครับไม่ได้จุดโทษจากจังหวะนี้ ไม่เป็นไรครับเล่นกันต่อ ผู้เล่นของบุรีรัมย์เริ่มเดือดแล้วครับตัดฟาวล์หนักๆหลายต่อหลายครั้งเมื่อสักครู่เป็นอนาวินนะครับ ธีราทรบุญมาทันครับ พยายามจะหาประตูตีตื้นนะครับยังยิงไม่ได้ครับจังหวะนี้จะปั่นด้วยไซโป้งแต่บอลมันไม่ติดไซฮะ แต่การลุยขึ้นมาของนฤบดินทร์นะครับทำให้นาโอกิอายามะจำเป็นต้องตัดฟาวล์ครับ แล้วสุชาวหลอกยิงเลยละครับแม่กวินธรรมสัจจานันท์ยังยืนปิดมุมเสาแรกเยี่ยมครับ ชนาทิพย์ ให้กับสารัตครับสารัตเปิดมาให้กับเคลตันซินวาแล้วโอ้โหสุชาวใบเหลืองไปแล้วนะครับแม่วางแบบนี้ โอ้ผู้ตัดสินบอกว่าเล่นไม่ได้นะครับอีกครั้งหนึ่งอาจจะโดนเหลืองที่2นะครับ ได้รับใบเหลืองไปแล้วนะครับกัปตันของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสุชาวนะครับวางใส่เคลตันซินวาครับ นักเตะ SCG เมืองทองแต่ก็มาดูอาการบาดเจ็บของเคลตันนะครับหลังจากนั้นโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานก็พักชนาทิพย์สงกระสินแล้วครับให้ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ลงมาเล่นแทน เนื่องจากว่าวันที่1นี้ยังมีซุปเปอร์บิ๊กแมตช์กับชลบุรี FC อยู่อีกโอ้โหแล้วสุชาวนุ่นนุ่มครับเสียบอลแล้วเตะสารัตอยู่เย็นนะครับเมื่อสักครู่ก็เล่นหนักๆไปแล้ว1จังหวะนะครับ โอ้โหผู้ตัดสินยังนะครับยังใจดีไม่ให้ใบเหลืองที่2สุชาวนุชนุ่มนะครับ โอ้ฟาวหนักๆ3ครั้งแล้วนะครับ หลังจากนั้นอดิศักดิ์ไกรสอนเปลี่ยนตัวออกแล้วเป็น ไมเคิลเอนดรีหรือมิเคเอลเอนดรีลงมาเล่นแทนนะครับ มิก้า จะดึงไป เล่นเวลาที่มุมนะครับก็เรียกฟาวได้ จังหวะนี้ฟรีคิกของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเรา ถูกจับฟาวไปก่อนแล้วครับผู้ตัดสินมองว่ามิก้าไปทำฟาวตุนเจสครับ สารัตครับโอ้โหตักบอลข้ามลายได้สวยครับธีรศิลป์ดูดบอลลงได้สวยแล้วยิงจังหวะแรกทันที ดีนะครับที่ศิวรักษ์ปิดมุมได้เยี่ยมครับไม่งั้น 4-0 แน่ๆ สารัตครับทางบอลออกมาทางฝั่งซ้ายกับพีรพัฒน์โนชัยยาอาวถูกตุนเจสทำฟาวครับโอ้แล้วฟาว2จังหวะต่อเนื่องกันเลย เอ้าตุนเยสครับแม่ไปตบหัวพีรพัฒน์โนชัยยา โอ้ผู้ตัดสินเห็นครับ เกมมันเดือดนะครับแล้วนักเตะบุรีรัมย์นี่คุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่หลายต่อหลายคนเลยนะครับได้รับใบเหลืองไปครับ สหรัฐครับ ใกล้หมดเวลาแล้วก็เล่นกันสั้นๆใกล้ๆแหละครับสหรัฐอยู่เย็นเกรตันซินวาครับแม่ถูกโกซุงกิตัดฟาวครับ หลังจากนั้นก็พักสหรัฐอยู่เย็นด้วยอีกหนึ่งคนนะครับเอากสิเดชเวทยาวงศ์ลงมาเล่นแทน เคลตันมีกสิเดชเติมครับแล้วเปิดให้กับกสิเดช ดูดบอลลง กระเฉาะไปนิดเดียวนะครับแม่ไม่งั้นมีโอกาสได้จบสกอร์ที่4สำหรับกสิเดชเวทยาวงศ์นะครับ จังหวะลุ้นท้ายๆของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับยังไปเข้ามือกวินธรรมสัจจานันท์สบายๆแล้วครับแม่ กวินบอกให้เพื่อนเติมขึ้นไปครับเดี๋ยวจะเปิดยาว แล้ว เราเวสลีย์ครับนี่เล่นผิดกฎอย่างนี้ครับไปฉกบอลมาจากกวินธรรมสัจจานันท์ใบเหลืองที่2ของเวสลีย์แล้วครับก่อนหน้านี้เจ้าตัวทำฟาวใส่พีรพัฒน์โนชัยยาไปแล้วนะครับใบเหลืองที่2ต้องเป็นใบแดงนะครับ อ้าวผู้ตัดสินไม่ให้ใบแดงนะครับ มาริโออันเวสต้องไปประท้วงนะครับว่าเวสลีย์ได้ใบเหลืองไปแล้ว2ใบนะครับพีรพัฒน์ต้องมาโวยแทนเลยละครับโอ้นี่เป็นใบเหลืองที่2นะครับ นั่นแหละครับต้องเป็นใบแดงครับแล้วผู้ตัดสินก็ชูใบแดงไล่เวสลีย์ บุรีรัมย์เหลือผู้เล่น10คนนะครับ ผู้ตัดสินระดับไทยลีกมีลืม ให้ใบแดงด้วยนะครับ <laughs> โอ้แล้วโกซุงกีครับตะบะแตกครับโอ้โหเปิดปุ่มยันใส่มิก้า แม่แล้วแน่ๆจะเตะบอลอัดอีกครับโอ้โหแล้วไม่ได้ใบเหลืองด้วยนะครับ แม่เกมเดือดจริงๆครับสำหรับฟุตบอลคู่บิ๊กแมตช์ น่าจะเป็นจังหวะลุ้นท้ายเกมของ SCG เมืองทองแต่แล้วล่ะครับ เลตันซินวาครับ มองแล้วปั่นตรงกรอบนะครับแต่ศิวรักษ์ต้องทุบบอลออกหลังไปแล้วก็เป็นจังหวะสุดท้ายของเกมคู่นี้นะครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราบุกมาเอาชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปได้3-0 ทำให้ขยับขึ้นไปอยู่อันดับ 2 ของตารางฟุตบอลไทยลีกนะครับมี 18 คะแนนตามหลังแบงค็อกยูไนเต็ดอยู่ 1 คะแนนนะครับ ก็ยังมีโอกาสลุ้นจากเกมนัดหน้าที่จะเปิด SCG Stadium พบกับชลบุรี FC ถ้าชนะมีสิทธิ์เป็นจ่าฝูงสูงเลยล่ะครับ